นายสมหมายบุญเกลี้ยง ผู้ช่วยเลขาธิการ ศูนย์อำนวยการบริหารชายแดนภาคใต้ หรือ ศอบต.
สามสี่อ่าเราตัดอะไรขอเจริญรุ่งเรืองครับ
เป็นประธานในพิธีเปิดคลินิกการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
หาทาง
โดยวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ร่วมกับโรงพยาบาลตากใบจัดทำขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ภายใต้การควบคุมการประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทย สาขาการแพทย์ประยุกต์
ก็เป็นอาชีพที่
หรือผู้ประกอบการวิชาชีพเวชกรรม
น่าสนใจนะมีความสุขนะ
และเพื่อให้บริการประชาชนพร้อมกับเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมแพทย์ทางเลือกกับบุคคลทั่วไป
เป็นการสร้างอาชีพให้กับน้องๆที่สนใจแพทย์แผนไทยเราถือเป็นการสร้างอาชีพอีกทางหนึ่งเพราะว่าเด็กที่จบที่นี่ถือได้มาตรฐานของหลักสูตรที่กรมการแพทย์แผนไทยรับรองและผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งนี้มันมากกว่าอื่นใดคือบูรณาการหน่วยงานภาครัฐนะครับเรื่องของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งถือเป็นบทบาทหลักของเราในการส่งเสริมรักษาป้องกันแต่เราได้วชชฐานะที่เป็นแหล่งผลิตหลักสูตรแพทย์แผนไทยวันนี้ทั้งคู่ก็คือจะมาจอยกันให้มีคนไข้รับบริการถือเป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกันนี้ถือว่า
ชุมชนนะครับเป็นสถานศึกษานะครับซึ่งเราได้ ร่วมกับโรงพยาบาลตากใบนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับก็คือทางวิทยาลัยชุมชนก็จะได้จัดหลักสูตรนะครับหลักสูตรที่ ใช้สำหรับการนวดแผนไทยนะครับซึ่งก็มีทั้งหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรสามสิบชั่วโมงนะครับแล้วก็หลักสูตรร้อย ร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่กำลังจะทำอยู่ก็คือหลักสูตรสามร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับสามร้อยสามสิบชั่วโมงนี่นะครับก็คือการนวดในในสถานประกอบการอย่างเช่นรพสตอะไรต่างๆได้ต่างๆนี่นะครับซึ่ง คนที่สนใจตรงนี้นะครับเข้ามาอบรมเขาสามารถที่จะเข้าไปไปทำงานนะครับไปทำงานในในหน่วยในหน่วยงานที่เป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยของรัฐได้เลย
ก็มีนโยบายนะครับ
ซึ่งแต่ละหน่วยงานนะคะก็ได้
ที่จะ ร่วมบูรณาการเครื่องเอ่อประสานความร่วมมือนะครับโดยโรงพยาบาลตากใบ
รับนะคะบัตร วี ไอพี นะคะเพื่อเข้าใช้บริการคลินิกของเรานะคะ
มาเปิดคล้ายๆศูนย์เรื่องของการสร้างศูนย์บูรณาการการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์แผนไทยนะครับพร้อมทั้งการให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทยโดยที่เราให้โรงพยาบาลตากใบเนี่ยมาใช้สถานที่ของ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 วชชนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรื่องของการเข้าถึงแพทย์แผนไทยของประชาชนมากขึ้นนะครับอีกทั้งก็ยังเป็นศูนย์ที่เราสามารถฝึก ฝึกสอนของแพทย์แผนไทยที่
เรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะซึ่งเป็นตัวแทนจาก
ที่ เหมือนกับที่ต้องการไปประกอบอาชีพนะครับได้มีการสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มให้กับคนในชุมชน
หน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะในจังหวัดนราธิวาสค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมพิธีเปิดคลินิกการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
นะครับ ก็ทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ วชชนะครับ แล้วก็ขอบคุณสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ ในวันนี้